ครับ ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะยกตัวอย่างนะครับ การ แชร์ค่านะครับ ที่นอกจากจะเป็น ตัวแปรที่เป็นแบบบิต ซึ่งครั้งก่อนเนี่ยนะครับ เราแชร์ค่าเฉพาะแบบบิตเท่านั้นนะ ก็คือใช้ตัวแปร m เดี๋ยวมาครั้งนี้นะครับ อาจารย์จะสาธิตนะครับ การแชร์ค่า ที่เป็นตัวเลขนะครับ ก็คือที่เป็นอยู่ในกลุ่ม Word กันบ้าง เพื่อที่ว่าสมมติถ้าเกิดว่าเรามีการแสดงค่าตัวแปร หรือว่ามีการนับจำนวนอะไรนะครับ มันจะได้สามารถที่จะมา display ใน FactoryIO ได้ นะครับ ก็ ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะลอง อันนี้เป็นตัวอย่างจากครั้งก่อนนะครับ ก็คือการแยกชิ้นงานนี่แหละนะครับสามขนาด ทีนี้เนี่ย ถ้าเราจะนับเนี่ยนะครับ ชิ้นงานทั้งหมดเนี่ยผมอยากรู้ว่าชิ้นงานทั้งหมดที่ผ่านไปเนี่ยนะครับ มีทั้งหมดกี่ชิ้นเนี่ย แน่นอนว่าถ้ามีเซ็นเซอร์สามตัวให้เลือกว่าจะเอาข้อมูลมาจากอันไหนนะครับ เซ็นเซอร์ตัวที่เจอตลอดเลยนะครับ เจอทุกครั้งเลยก็คือเซ็นเซอร์ เอ็ม สอง นะก็คือ Box all sensor เนี่ยนะครับ กล่องที่ผ่านมาตรงนี้ทุกอันเราสามารถเอาไปนับได้ นะครับ สามารถเอาไปนับได้ พอนับเสร็จปุ๊บ ก็สามารถที่จะมาแสดงค่าบริเวณ ที่อุปกรณ์ที่มันเป็นการอุปกรณ์แสดงตัวเลขนะครับ อย่างเช่นเนี่ย Digital Display นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ลองเอามา วางให้ดูก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ Digital Display เนาะ ทีนี้ เราลองเซตค่ามาดูหน่อยนะครับ ค่าที่แสดงได้เนาะ อาจารย์ก็จะให้มันแสดงเป็น integer นะครับ เป็นจำนวนเต็ม นะครับ view ส่วนตัวแปรมันก็คือ digital display เนาะ เราสามารถที่จะลอง force ดูได้นะครับ ลง สิบห้า ปุ๊บ force ไป สิบห้า เนี่ยมันก็จะแสดงตัวเลขที่เรา force ไปนะครับ ศูนย์ โทษนะครับ ศูนย์ ต้องแสดงต้องต้อง force ข้างหลังนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะต้องแสดงตัวนี้นะ ต้อง force ตัวเลขตรงนี้ไปนะครับ ปึ๊บ โอเค ทีนี้ เราจะเอาค่าที่นับได้เนี่ยแหละนะครับ จาก พี แอล ซี เนี่ยนะครับ กลับมา display บริเวณนี้นะครับนะกลับมา display บริเวณนี้ ก็ วิธีการ นะครับ เราก็มาฝั่ง พี แอล ซี ก่อน นะครับฝั่ง พี แอล ซี ปกติแล้ว พี แอล ซี ในการนับเนี่ยนะครับเราก็ใช้ Counter นะครับ เพิ่มอาจารย์เพิ่มรังขึ้นมารังหนึ่งนะครับ แล้วก็เอา ตัวเซนเซอร์ที่เป็น Box All เนี่ยนะครับ เพื่อมาเข้า Counter เป็นฟังก์ชันในการนับ นะครับ ซี ศูนย์ นะครับ ซี ศูนย์ ก็ นับนะครับ count up เขา up นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดใช้ในการนับแบบเราไม่ได้บอกตั้งเป้าหมายที่จะให้มัน on นะครับ เราก็ใช้แค่ค่า เปอร์เซ็นต์ ซี ศูนย์ แล้วเราก็จะ dot value ของมันเลยนะครับ วิธีการก็ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่าเวลาที่มันนับเนี่ยมันส่งค่ามาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอลอง test ก่อน Run Simulator Start Controller นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันมันนับไหมนะครับ มันนับไหม Connect ใหม่ก่อนนะครับ อ่ะ เราจะรอดูว่าเนี่ยถ้ามันมีการคลิกแล้วมันนับขึ้นก็จะได้โอเคเห็นไหมครับที่เห็นว่ามันนับขึ้นนะครับมันนับมาครับเราจะเอาตัวเลขที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนะครับ มาใช้มาใช้งานนะครับคราวนี้ โอเค แต่ว่า จะได้แหละ คราวนี้เราจะดึงค่านี้มาใช้ยังไงนะครับ การกด เอฟ หนึ่ง นะครับ ลอง ดู help มันหน่อย ดูว่ามันมีรายละเอียดบอกหรือเปล่านะครับ ไอ้ Counter ตัวนี้นะครับ มันก็เป็นเปอร์เซ็นต์ ซี ศูนย์ แหละ นะครับ แต่ว่ามันจะมี ค่าหนึ่ง ก็คือเปอร์เซ็นต์ ซี ไอ ดอท วี เนี่ย นะฮะ ก็คือ dot value เนี่ยนะครับ มันจะ increment ขึ้น จะเห็นว่า พี แอล ซี Schneider เนี่ยมันจะมีตัวแปรที่เป็น dot ข้างหลังให้ เพื่อที่ว่าเราสามารถดึงค่ามาใช้ได้ ถ้าเป็น dot p ก็จะเป็นค่า preset นะครับ ถ้าเป็น dot v ก็เป็นค่า value นะครับ มันสามารถ dot ข้างหลังได้ ในที่นี้เราจะเอาค่าปัจจุบันเนาะ ก็ format คือ เปอร์เซ็นต์ ซี ไอ ดอท วี มานะครับ อาจารย์ก็จะ move ไปตัว เปอร์เซ็นต์ ซี ไอ ดอท วี เนี่ยนะครับ ใช้ expression นะครับ แล้วก็ move ไปไว้ในตัวแปร word นะครับ memory word ก็คือ เปอร์เซ็นต์ เอ็ม ดับเบิลยู ศูนย์ เนี่ยนะครับ ก็จะให้ เปอร์เซ็นต์ เอ็ม ดับเบิลยู ศูนย์ นะครับ colon เท่ากับ เปอร์เซ็นต์ ซี ศูนย์จุด วี ครับ เวลาที่ค่ามันนับได้ใช่ไหมมันก็จะ move ไว้ที่เปอร์เซ็นต์ เอ็ม ดับเบิลยู ศูนย์ นะครับ คราวนี้ไอ้เปอร์เซ็นต์ เอ็ม ดับเบิลยู ศูนย์ นี่แหละ คือตัวที่เราจะโยงไปที่ตัว โปรแกรมนู้นได้ โปรแกรม FactoryIO ได้ นะครับ เพราะว่า ตัว เปอร์เซ็นต์ เอ็ม ดับเบิลยู ศูนย์ เนี่ย มันก็คือตัว input ไอตัว e ตัว register เนี่ยนะครับ ก็คือตัวนี้แหละ เดี๋ยวอาจารย์จะ เอา digital display นะครับ มาใส่ไว้ตรงนี้ เรา connect ดูนะครับ อ๋อขอโทษทีลืม run simulator Start controller ครับ อ่า ตอนนี้ยังเป็นศูนย์อยู่นะครับ ค่าเป็นศูนย์อยู่ ลอง next ชึบ run นะครับ ปึ๊บ โอเค ลองดูครับ เซนเซอร์นี้เจอค่าขึ้นไหม โอเค ค่าขึ้นแล้วครับ เห็นไหมครับ โอ้สอง สาม ห้า เอ๊ะมันมีการคิดถูกอ๋อ น่าจะเป็นเพราะว่า เจ็ด แปด เก้า โอเค ใช้ได้แหละ นะครับ อาจจะรวนเล็กน้อยนะครับ โอเค นับได้ครับ ไม่มีปัญหา อ้างอิงจากตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าเนี่ยเราสั่งให้มัน count up ไปนะครับ แล้วเราก็เอาเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเจ็ด บี move มาไว้ในเปอร์เซ็นต์ เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ อ่า move มาไว้เองนะครับ พอ move เสร็จปุ๊บ เราก็ดึงค่าเปอร์เซ็นต์ เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม ดับเบิลยู ศูนย์เนี่ยนะครับ มาจากตัว Modbus ที ซี พี นะครับ บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ส่งเข้าไปที่ Digital Display ศูนย์ นะครับ เพราะเท่านี้เราก็จะสามารถใช้งานตัว การแสดงตัวเลขนะครับที่เป็น Digital Digital Display เอาไว้ประกอบการนับได้นะครับ แบบนี้ครับ โอเค ก็อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ง่ายๆนะครับ ให้เราได้ลองดูแนวทางนะครับสำหรับการ ใช้งาน FactoryIO นะครับ ร่วมกับตัว Machine Expert Basic เพื่อเขียนโปรแกรมแสดงค่าตัวเลขนะครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ